ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผม พอดีมาจากโรงอ้อยครับ มาเก็บครับ มาเก็บนี่เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว ได้อ้อยนิดเดียวเอง ได้อ้อยอยู่กับรถประมาณ 6 ตันครับ ก็คอยดูอีกเผื่อจะมีมาอีกเนาะ ก็จะได้ไปสักประมาณสัก 7-8 ตันหรือ 10 ตันอย่างเงี้ย ก็คอยไปครับ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับผม ก็จะย้ายรถออกแล้ว ย้ายรถออกวันที่ 25 ย้ายรถออก ก็คือเราบอกแล้วบอกว่าให้มา ให้มาก็ คือตัดทันไม่ทันก็แค่นี้เลย ใส่ได้ไปสัก 10 ตันก็ยังดี แต่ถ้าไม่ถึงก็จำเป็นก็ต้องไปครับ ทำไงได้ เพราะมันได้แค่นี้ หมดแค่นี้ นี่ครับ ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวเราก็ไปเช็ครถหกล้อ วิ่งดินกับเขาต่อเลยครับ เช็คหกล้อวิ่งดิน เป่าฉีดน้ำ ฉีดมะนงมะน้ำ เป่ากรงเป่ากรอง คือข้อสำคัญก็คือแบตเตอรี่ต้องได้เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วแหละ เพราะแบตมันเสื่อมแล้ว มันไม่เก็บไฟแล้ว แบตเตอรี่สองลูก 5,000 กว่าบาท ไม่เป็นไรครับ เที่ยวสุดท้ายของฤดูกาลวิ่งอ้อยครับผม เราไม่น่าลากลูกเลย ถ้าเราไม่ลากลูกเราก็ไปเรื่อยๆ ของเราเนาะ เขาก็จะมาคอย พอเราลากลูกมาแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวเอง หมดอ้อยจ้อย อันนี้ขนาดพ่วงหนึ่งเขาออกไปตั้งนานเนี่ย แล้วเขาออกไปเขาไม่มาวิ่งแล้ว เราลากลูกได้สี่เที่ยวอ้อยหมดพอดีเลย รถเราใส่ได้เยอะกว่าเขาครับ เขาใส่แค่เท่าไหร่อะ 35 34 35 รถเราไปแต่ละทีก็ 40 38 อะไรแบบเนี้ย 43 อะไรแบบนี้เนาะ ใส่ได้เยอะกว่าเขา อ้อยมันเลยหมดเร็ว ถ้าเราวิ่งเดี่ยวก็ไปเรื่อยๆ ครับ รถเดี่ยวก็ออกไปวิ่งสวนได้สี่ห้าเที่ยวแล้ว นี่เดี๋ยวผมมาเก็บคนเดียว ค่อยเก็บ มาค่อยเก็บกันไป จนกว่าจะหมด อันนี้ก็หมดจริงๆ แล้วนี่ ถ้าหมดลักษณะนี้เราใส่ยังไงก็ได้ครับดูไปแล้ว ถ้าปิกอัพหนึ่งมาประมาณ2 ตันก็ ใส่ข้างหน้าก็หมดแล้ว ไม่ต้องทุบไม่ต้องสับ ยกใส่ยกใส่ก็จบ เจ้าสมลายก็เตรียมตัวกลับบ้าน go home นี่คอยครับคอยคันปิกอัพคันขาวครับแกใส่อยู่มาประมาณ2 ตัน ก็คอยอยู่ คอยก็ไปอาบน้ำก็เดินทางเอาอ้อยไปเทกลับมาก็จอด ล้าง ฉีดน้ำล้างนิดๆหน่อยๆเก็บ เดี๋ยวก็ดูว่าเขาจะยังไง ถ้ามีคนให้ ช่วยวิ่งสวนก็จะไปแต่ถ้าไม่มีก็จอด มีสองอย่างเนาะ ใครให้ไปช่วยก็ไปครับ ใครมีอ้อยเหลือเยอะ วิ่งไม่ทัน ให้ไปช่วยได้ไม่มีปัญหา ลานเราปิดแล้วครับ เที่ยวสุดท้าย เอาละคลิปนี้บ๊ายบายครับก็มีอะไรมากครับผมรายงานตัวแค่นี้ครับ บ๊ายบาย จบฤดูกาลวิ่งอ้อยครับผม